กดพร้อมไปเลยฆาตกร <laughs> เกมแรกของมือใหม่
เฮ้ยผมเสร็จแล้วเนี่ย
เออไปเดี๋ยวเองก็ต้องไป
ง่ายได้
tutorial ก่อน
ผมไม่ tutorial หรอกผมเคยเล่นแล้ว
เอาเหรอ มาเข้ามาดบดนกันก่อน รอไม่เกิน15 นาทีไหมรับรองตายสี่
ไปถึงเราตาย
ถ้าเราตายนี่แหละตายสี่ โรงงานเนื้อจีเตียน
อะไรเนี่ย มีขับรถหนีด้วยเหรอ
ชิป ไม่มี
เอาแล้ว teaser มันขึ้นมา มีขับรถหอยอะไร
โอ้ลาลาบาย
ลา ลาลา
เดี๋ยวมันไม่หนีเลยไม่ช่วยซ่อม
เจอใครวะเนี่ย เอาแล้วเอาแล้วลาลาบายมาทางไหน มาแล้ว <laughs> ไม่โดนโอ้ย What the
ตายเหรอ
<laughs> นอน นอนตั้งแต่ต้นเกมขวานแดงครับ ขวานแดงครับพี่
โอ้ยเฮียโทษโทษโทษ
พี่ปุ๊ก
ซ่อมไม่เสีย
พี่ปุ๊ก
ต้องไปเก็บเองใช่ไหม
เกมนี้เราเจอฆาตกรโหดโคตรเลยพี่ โดนขว้างขวานทีเดียวตายเลยอะล้มเลยอะ
อุ๊ยกูไปเลย
<laughs> ล่วงล่วง วิ่งเลยพี่วิ่งเลยวิ่งเลย
มันขว้างขวานนะ
มันเป็นตัวขว้างขวานครับ
เดี๋ยว save ไงวะ ผม เปลี่ยนภาษาไทยแล้วต้อง quit เกมแล้วเข้าใหม่เหรอ
พี่ปุ๊กอย่าดิ้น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 เดี๋ยวผมไปช่วยเดี๋ยวผมไปช่วย กดเตรียมกด spacebar นะพี่กดย้ำๆนะ
เออ
เวรละเวรละลาระบายมา เดี๋ยวผมไปผมกำลังไปผมกำลังไปผมกำลังไป I'm coming I'm coming I'm coming I will save your life I will save your
จะแตก โอ้ดิ้นไม่ได้อะ
เอาพี่ปอกไปทำไม พี่ปล่อยทำไม
เดี๋ยว กดรัวๆนะ
กดย้ำๆอย่าเพิ่งปล่อยจนกว่าจะขึ้นแอนิเมชันผมยกลงอ่ะ ดูมันรอขว้างขวาน เปิดแม่ง ไอ้เหี้ยกูระแวงชิบหายเลย อ่ะ เอากูมาทรมานชัดๆไอเวนเลย เออ
มาแล้ว
ผมว่าผมลดเสียงไอ้ไม้ลงก่อนดีกว่าว่ะ
ตื่นเต้น
เช็ดเข้เอาเก็บแต้มมาด้วย เก็บแต้มอีก
เดี๋ยว
เปิด
50
ผมลืมแล้ว
อะไร
อะไรมันทำอะไรได้บ้างในปุ่มใดปุ่มไหนเนี่ย
ฟงดอก
spacebar เอาไว้กระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง
W วิ่งเนาะ
เดินเหมือนเคาน์เตอร์กด shift เพื่อวิ่งกด control เพื่อย่อ
อืม โอเค โอเค
คลิกขวาใช้ item
โอเค ฉันจะพยายามทำให้ถูกต้อง
กดเวลามันมีไอตอนเราปั่นไฟมันจะมีเข็มนาฬิกากดให้โดน
อืม
ถ้าเราช่วยกันซ่อมเนี่ยซ่อมจะเร็วใช่ป่ะ
มันจะเร็วครับมันจะเร็วขึ้น
เร็วขึ้น
เฮ้ยงั้นเราต้อง
เป็ดผมโคตรเกลียดชั้นนี้
ไม่ต้องนำ
โอ
เลย
้ what the map เล็ก holy shit
ไปไหนว่ามา
ทำไมฆาตกรหันมานี่ล่ะครับ
ฆาตกรตัวอะไร
ยังไม่รู้แต่แมวสะดุ้งทำงาน
ผมแก้โทเทม อยู่
เชี่ย <laughs> กูนี่สะดุ้งเลยเอาผิดทางด้วย <laughs> ไอ้เหี้ยเลย เจอเจสันวอฮี
เจสันเหรอ มันจะมายืนจ้องเราใช่ไหมใช่ไหมผิด
ไอ้เหี้ยตกใจ โอ้ย กูตกใจแบบ
เฮ้ยมาผมอยู่ ว้าว มาไงวะ
เอาแล้ว stage 2แล้ว ลาก่อนไหม
ดิ้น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 
ไม่หลุดละเพราะว่า hook มันใกล้มาก map มันเล็กแล้ว hook มันใกล้
พี่ลงไปช่วยเอง
มาพี่ไปช่วยเดี๋ยวผมไปอันนี้ให้
แป๊บนึงผมดูให้ กูว่าแล้วไงกูเกิดมาที่เสาล้อมกูเลยทั้งที่ทุกทางเลย
มันเฝ้าใช่ไหมเอาอยู่นี่วะ
ไม่เฝ้านะ
ถอดเลยพี่ถอดลงมาถอดลงมา โอเคได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยมันมาแล้วว่ะ
วิ่ง
พวกนี้ดิ
ถอยโอ้
มันฟันมัน
ไม้โดนอีกแล้ว เหมือนถอดมาให้เขาเอามันไปแขวนใหม่อีกรอบ
เหมือนฆ่าผมอีกรอบหนึ่งอ่ะ
ไงว่าไง
โดน
มองหน้ามันยืนมองหน้าพี่ป่ะ ฮัลโหล
มันชาร์จอยู่พี่อย่าไปให้มันชาร์จ
เฮ้ยมันชาร์จอยู่ไม่ใช่มันเรื่องดีแล้วนะวิ่งหนีดิ บ้าไปแล้ว นี่ไง
นี่ไง
นี่ไงฮัลโหลไหมล่ะ
ไม้รอแป๊บหนึ่งไม้พี่กำลังไป
โอ้โหดิ้นรนอยู่ดิ้นรนอยู่
อย่าปล่อยนะเว้ยอย่าปล่อยนะเว้ย
ช่วยด้วย
มาแล้ว
โอ้โหแล้ว
ดีเคล่วงไปแล้ว
พี่มาแล้วไม้ โอ้โห stage 3 เตะสาม
โอ้ย
ไม้กูบอกเลยมึงหันหลังแล้ววิ่งเลยนะ มาแล้วพี่พี่มาแล้วพี่ แต่ไม่รู้ทางไหน พี่ทางนี้ <laughs> วิ่ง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 ไปวิ่งวิ่งวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยตามผมอยู่ตามผมอยู่ โดน โอ้โหฮุกใกล้ อย่าเพิ่งช่วยอย่าเพิ่งช่วยอย่าเพิ่งช่วย บอกว่าอย่าเพิ่งช่วย <laughs> บอกว่าอย่าเพิ่งช่วย
วิ่งแล้ว ไอ้หมอไอ้หมอ
ผม
ไอ้หมอ ไอ้หมอช่วยหน่อยไอ้หมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเขาแดงกันสามคนเลยล่ะ
ไม่แดงได้ไงฆาตกรอยู่นี่ฆาตกรอยู่นี่ฆาตกรอยู่นี่โอ้ยไม่ทัน
ซ่อมเสร็จแล้วเครื่องนึง
ไม่ทัน <laughs> ผม recover อยู่
พี่ต้อง รอต้องรอ
เอาแล้วมานอนอะไรเป็นเพื่อนกูตรงนี้
ไอ้ไม้อยู่ไหนวะเนี่ย
<laughs> ยี่เลย
เดี๋ยวมันยังไม่รู้ของมันจะเดี๋ยว
มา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 ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้มาเลยมาเลยมาเลยช่วยได้ช่วยได้ฆาตกร
ฮิวจะเสร็จแล้วฮิวจะเสร็จแล้ว
อย่านะอย่านะอย่านะอย่าอย่าอย่า
วันวันวัน ไล่พี่มันไล่พี่
เฮ้ยมันกลับมาไม้มันกลับมา
เฮ้ยมันกลับมาไล่พี่แล้ว
พี่ปุ๊กไปปลดไอ้นู่นก่อนก็ได้ไปปลดมันก่อนก็ได้ไม้ไปปลดมันก่อน
เฮ้ยมันติดมันติด พี่จุ๊กมันอยู่พี่จุ๊กมันอยู่
พี่ปุ๊กมันไปแล้วพี่ไม่ต้องจุกแล้วไปปลดมันคนนึงอ่ะ
กำลังอยู่
โอ้ยโอ้ยเหี้ยล้มเลย
เอาลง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  ไปเร็ว
อุ้ย โอ้
โอ้โหนอนสี่
ไอ้เหี้ยแว่นไม่อยู่อะ
ไม้ recover ไม้ recover recover พี่กำลังไปพี่กำลังไป
คืนตัวอยู่
มันหิ้วพี่มันหิ้วพี่อยู่ มันไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นไม่รู้ว่าเองอยู่ข้างบน
สายเนียน สายเนียนตำนานไม้ไปก่อนออกไปก่อนพี่ช่วยพี่ปุ๊กก่อนพี่ช่วยพี่ปุ๊กก่อนปุ๊ก วิ่งพี่วิ่งทางนี้ <laughs> วิ่งออกไปเลยทางไหนก็ได้คนละทางคนละทาง
ทำมาแล้ว
คนละทางเอ้ย ไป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 เลยไปเลยไปเลย
เออ
อ้าว
<laughs> อหย่างวะน่ะ
โดนอีกแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย
ไม้หยุดไม้หยุดไม้หยุด
มันกดเอี้ยวตัวไงเอี้ยวมอง
นั่งลงไป ไม้รักษาพี่ก่อนกดรักษาพี่ก่อน เอาแม่นๆนะไม้ขอแม่นๆนั่นไงกูบอกขอแม่นๆ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยกันด้วย
แป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่ง
เฮ้ยโอ้ไม่
อะเอาทำมันกดต่อได้
โอ้ยกดไปแล้วอ่ะ
หลุดมือบ่
มา พี่ปุ๊ก
คือหลุดกด คือเว้นสักแป๊บหนึ่งก็คือหลุดเลยล่ะ
ขอแค่หลุดสักวิเดียวก็หลุดก็คือตายแล้วพี่
เปลี่ยนปุ่มที่เป็นบาร์ละ
ไม้ลงมาไม้ แล้วทำไมเลือดกูกระฉูดไม่หยุดวะเนี่ยคืออะไรวะ
กดเป็น spectator ไงวะ
กดไปหน้าสุดท้ายหน้าเลือก ไอ้เชี่ยเห็นอีก ไม้วิ่งไม้มาแล้วไม้ <laughs> มาแล้วมึง
มันตามพี่ปะ
โอ้ย แม่งเป็นงานด้วยไอเวน
ไว้แล้วกูจะไปทางไหนได้เนี่ย ซ่อมให้มันแตกไงปะแล้วก็วิ่งไปฮิวพี่อย่างเงี้ยปะ
มาแล้วมาแล้วข้างหลัง
ฆาตกรเดินเร็วกว่า วิ่งมาหาพี่เลยไหมวิ่งมาหาพี่เลย
ไอสัตว์เอ้ยกลัวไม่ได้
ไม้ทางนี้ไม้ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เอาวิ่งดิ
วิ่งมา กดไปวิ่งเลยวิ่ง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 
มัน
แล้วกูโดนไล่อีกแล้ว ฆาตกรเรียกกูอีกแล้วฆาตกรเรียกกูอีกแล้ว
เอากล่องจุกมัน
โอเคข้างล่างมีข้างล่างมี ข้างล่างมี ลงไปปึ๊บโอ้ยไม่ทัน
เจสันไม่ดูอยู่ไหม
โอ้ ย หมดโอกาสดิ้น
เหี้ย คนตีนนี่ไหม
มันโผล่มาครั้งแรกผมโคตรตกใจเลยนะพี่ตกใจแบบตกใจจริงๆอ่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันหรือเปล่า ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ หากมีอะไรแนะนำเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย